สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 33 นะครับผม หรือว่าเซิร์ฟ 33Z นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าต้องอ่านภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ โปรโมชั่นนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้นะ เป็นโปร 50 นะครับผม เป็นเซตปลอมกับเซตจริงนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแจก เอ้ย เขาจะแจก โทษที เขาจะแจกหรือเปล่านะว่าโปรโมชั่นนี้นะ ต้องลองเข้ากลุ่มมาดูนะครับ แบบก็สวยดีนะผมว่าเนี่ย ดู ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกรอบนะครับ น่าจะเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนแล้วเราค่อยลงคลิปที่ผมไป stream แจกตังค์นะครับ ฉลอง 2,000 sub นะครับ เดี๋ยวรอคลิปนี้ลงก่อนนะครับ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน คนก็มีเท่านี้นะครับ ก็เล่นๆไปก่อนนะ เราก็เล่นได้หมดอะ คนเท่าไหนก็เล่นได้นะครับ โอ้ย ตายเลยเหรอ <laughs> อันนี้เป็น 50 ปลอมนะ ผมเก็บไม่ได้อ่ะ มัน ฝั่งมันเต็มอ่ะ คน เก็บไงดีเนี่ย เก็บไม่ได้ ต่อเต็ม ปืนต้องกดทีละนัดเอานะครับเนี่ย กดทีละนัด ก็ปวดมือหน่อยๆแล้วกันเนาะ แต่ผมอยากเล่น 50 จริงเลยว่ะ 50 ปลอมมันแบบ มันดูไม่หลากหลายไง หลายอะไร ไงวะ ก็ feel เหมือน แนวแฟนตาซีนะ คล้ายๆคล้ายๆ ต้องยิงแต่หัวนะผมว่า ยิงตัวไม่เข้าหรอก เอาไม่เก็บแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าเรามีในคลังเขาน่าจะแจกแหละ ผมว่า แจก200เซตอะ เซตนะ 50 จริงได้ไหมหนู หนึ่งไหมล่ะ หนึ่งหนึ่งก็ได้ไหม ตรงนี้นะ เซิร์ฟไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็เล่นๆไปก่อนนะ เอาดูแนวให้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ก็ใครที่สนใจอยากเล่น ก็มาเล่นได้ นี่ ภาพสวยเลย ผมว่าแมปสวยดีอะ มาตรงนี้แล้วนะ เอ้า จะยิงทำไม ตรงนี้สิ เออ <laughs> มันฝ่อมากอะ ฝ่อแบบฝ่ออะไรอะ มันเป็น50ปลอมนะครับ แป๊บเดียวก็ตายละ ยิงกันอะ คนที่มี50จริงปะวะ ไปเก็บแลชิ้นแล้วกันนะ หรือว่าตายแล้วกระเป๋ามันจะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่ตายไง มามามา หนึ่งเรียงตัวเลย ขอก่อนได้ไหม ขอก่อน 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 เอ้า ยิงไหมอ่ะ ฮะ 3 เม็ดก็ตายแล้วอ่ะ มาคนต่อไปเลย 1-1 ชิวๆไปนะครับ เล็งหัว3เม็ดแตก หัว3ตัว1วันนี้แต่ผมอยากเล่น50จริงแล้วอ่ะ เราน่าจะเอา50จริงมาแล้ว50จริงได้ไหมเดี๋ยวรอเราแตกนะครับรอ50จริงมาเลยนะ เฮ้ยมันตายยากจังวะ ผมปวดนิ้วเนี่ย มา ปวดนิ้วจริงกันเนี่ย อ้อมหลัง ไม่ตาย โอ้เลือดมันดีเร็วนี่หว่า ทำไมอีกไหม ยิงตัวไม่เข้าเลย <laughs> ต้องยิงหัวนะหัวนี่แป๊บเดียวตายเลยนะครับ มาเลยเพื่อน รออยู่ อะไร ประมาณนี้ 1-1วัดเชิง ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนเพื่อนมาเลย ก็ได้ ไหวชิวมา เสร็จแล้ว ผมว่าแม็กผมหมด <laughs> แม็กหมดจริงด้วย แม็กหมดแม็กหมด มา 1-1ชิวๆไปนะครับคลิปนี้อย่าไปซีเรียส มาเลยพวก ที่จริงจะมี stream มาพรุ่งนี้มีปาร์ตี้มาเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก็น่าจะมีปาร์ตี้มาแล้วนะครับวันอาทิตย์นะ ทำไมปุ๊บ วันนี้ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเดินเนาะ มาดูกันว่าเราจะได้เปลี่ยนกระเป๋าหรือเปล่า โอเค ไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าอีก สักที มันหัว3ก็ตายแล้วหัว3ตัว1ต้องเล่น50จริงนะผมว่าน่าจะถึกอยู่นะ50จริงอะ อ๋อเก็บแม็กก่อน แม็กอันไหนมันจะเต็มเนี่ย ไม่เต็มสักอันเลย ยังไม่มีใครชนะเราได้นะครับเราเป็นบินร้อยอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยขาดไม่เดียว เดี๋ยว น่าจะเล่นต้องเล่น50จริงนะ เนี่ยกระเป๋ามัน มีไม่พอเนี่ย มี50จริงปะวะ เพื่อนมี50จริงไหมครับ
ได้ครับได้
ไม่สวย50จริงเนี่ยของจริง เปิดมาโคเล่นแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะปวดนิ้ว50จริงเนี่ยแหละของจริง ต้องงี้ มันต้องแบบเสียงกังวานนี้นะครับเสียงดังฟังชัด นะ ดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ50จริงอาจจะแตกก็ได้ ไปไหนเพื่อนอยู่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ เอ้า ทำอะไร อะไรของมัน ทำอะไรเนี่ย 50จริง เก็บไงเนี่ย50จริงต้องเก็บนะครับไม่งั้นเรา ไม่มีเซตเล่นนะ นะครับ มาเลยมาเลย โอเค ไว้ได้วัดอยู่นะครับ วัดอยู่ที่แปลว่า วัดนะครับ <laughs> วัดอยู่ที่แปลว่าวัดนะ ถ้ามันเก็บแม็กไม่ได้วะ ต้องแม็กมาเพิ่ม อันนี้คงไม่พอ คนนี้เขาอยากบวก อะไรเนี่ย งง อยากตายก็ตายเลยเว้ยงง ก็จะเหงาๆหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะก็เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะครับ เล่น เอาที่เล่นได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ไม่นิ่งเลยไหม เอาวัดครับ เอาวัด เออนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ โอเค ขอเลยนะครับสุดหล่อขอให้เก็บเซตก่อนนะ50จริงอ่ะ ตืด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  เราแพ้ไปตาเดียวเองป่ะทุกคน เล่นต่อ ที่ไหนวะ มา <laughs> วันนี้เขาเหมือนจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ กูก็เล่นไม่เก่งแล้วน่ะโอเค ทำ50ไปเรื่อยๆนะครับ ได้เยอะแล้วอ่ะผมว่า ไป เป๋ามันหงุดหงิดใจนิดหน่อยนะไม่งั้นผม ไม่เข้าโซนแล้ว เดี๋ยวเขาก็ปรับนะครับรอผมลง คลิปอะ เรื่อยๆนะครับ เฮ้ยตอนนี้เริ่มมาละเริ่มมาคมละ โอเค ถ้าคมปุ๊บเราต้องเปลี่ยนมุมมองทันทีนะครับ มุมนี้คือสากลเลยชนะ 100% หรือเปล่า เก็บเซตก่อนครับสุดรอ นะ จากกี่เซตอ่ะ โอ้ยได้10บวกอ่ะตอนเนี้ย ไป กันต่อ ต้องยิงแต่หัว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วขอเล่นมุมนี้เลยแล้วกัน ที่ไม่โดนเลย ขอเก็บแม็กก่อนเนี่ยมันเก็บแม็กไม่ได้เป็นไรวะ เซตเขาหมดยังวะ10เซตแล้วมั้ง น่าจะคนละ5แล้วมั้งนะครับ นิดนึงนะ ก็อีกสักพักเราค่อยปิดคลิปนะ จบไปเลย นี่น่าจะเป็นตาสุดท้ายของเราแล้ว นะทุกคน ไป มา อาจจะแพ้คนนี้ก็ได้นะ เราพยายามเล่นมุมที่เราไม่ถนัดนะครับ แต่มึงจะถึกไปได้มึงอะ แม็กหมด What the fuck เหลือ12อันได้อยู่ได้อยู่ มาเพื่อน ลงนี้เลย ไป ขอชุดเดียวนะครับจบๆไป ลากหัวตามเลยมา แบบความวัดอ่ะ จบ ไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆจนกว่าคลิปจะครบ นะเราก็เล่นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าเราตายเราก็ไปนะตอนแรกผมจะให้เขาลุมนะสองคนแต่ว่าเขานี่ไงไอ้วินเนอร์เดี๋ยวลุมผมเลย เดี๋ยวขึ้นมาลุมผมเลย
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
โอเคโอเค มาเดี๋ยวผมให้เขาลุมนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะก่อนจบคลิปนะเอาเลยครับเอาเลย ถ้าไม่ไหวก็คือ ไป see you นะครับจบคลิปนะ ไหวแล้วกัน มาดักหัวนะครับ ขึ้นมายังวะเนี่ย ว่าเสียงตีนมาแล้วแหละ ตีนมาแล้ว ผมให้เขาลุมนะ ถ้าไหวก็คือไหวไม่ไหวก็คือจบคลิป จบ แต่ตอนนี้เสียงไปไหนวะเนี่ยเจอละ มาเลยสองคนอะ ไหวไหวผมว่าไหวขอเล่นมุมนิดนึงอะ ครับครับครับ อุ้ยเกือบตาย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ้าว แตก <laughs> ยิงคนแบบไม่มีทางสู้เนี่ยชอบ นั่งหนึ่งก็ชิลดิอย่างเงี้ย เอาแม็กหมดเหรอ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ see you again.